มาแล้วมาแล้ว ตังมาแล้ว เขาดีเขาดี
เฮ้ย ลองทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยดูดิกำลังเล่นเกมเลย
เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
เกมใหม่เกมมาใหม่นี่โคตรแจกเลย
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่เข้าโคตรดีหุ้นกันไหมล่ะ
เฮ้ยได้วันละเท่าไหร่นี่
วัน วันละสองพันเลยนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ปั่นดีๆอ่ะดูดิมาแล้วนี่สองพันนี่เห็นไหม
โอ้
สนใจไหมล่ะ
น่าสนใจนะ
น่าสนใจน่าสนใจ
อุ้ยสอนหน่อยดิสอนเราหน่อยดิ
นี่เราก็โหลดเว็บมาแล้วเราก็โอนตังเข้า
ใช่เปล่า
ใช่ได้จริงแต่จริง
เฮ้ย
ชัวร์
น่าสนใจอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮัลโหลครับสนป่าสักใช่ไหมครับ ผมพบเห็นคนแอบเล่นการพนันออนไลน์ครับ ช่วยมาตรวจพื้นที่ได้ไหมครับ
ครับสภป่าสักครับยินดีให้บริการครับ จะมาแจ้งความเรื่องอะไรเหรอครับ อ๋อครับพนันออนไลน์เหรอครับ อ่าได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะแจ้งสองศูนย์ให้ลงไปตรวจสอบพื้นที่ให้ครับ ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยทำไมมันไปเข้าห้องน้ำนานจังวะ
เฮ้ยน้องเล่นอะไร
เฮ้ย
โอ้ผมไม่ได้เล่นอะไรครับพี่ผมเล่นเกมผมคนเดียว
เสียงอะไรวะเนี่ย
ไหนพี่ขอดูหน่อย
กูไปดูหน่อยแล้วกัน
ไม่ได้เป็นสิทธิของผม
พี่มีที่ตรวจ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยน้องเล่นอะไรอ่ะ
อะไรพี่ผมไม่ได้เล่นอะไรผมเล่นเกมคนเดียวของผม
ไหนเอาเกมของเองไหมพี่ดูดิ
ไม่พี่ยุ่งไรสิทธิผมอ่ะผมไม่ให้ดู
พี่ไม่ใช่ตัวคนเองนะไหนมาดูดิ
ไม่ไม่ผมไม่ให้ดู
ไหนมาดูดิ
เชี่ยตำรวจมา ไอ้ตองจะรอดไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้พี่
เฮ้ยจับมัน อ่อนแล้วมึง
เอ้า พี่มาจับอะไรผมนี่ผมจะไป
ลงมา
หาพ่อผม อะไรนี่ผมผิดข้อหาอะไรนี่
เองนี่มันขัดขืนพี่ตลอดเลยนะ
ไม่ได้ผมผมไม่ได้ขัดขืน
นั่งลง พี่แค่ขอดูเอง
ไม่ได้เป็นสิทธิของผม
แต่แล้วมีพิรุธนะเราอะ
ไม่ผมไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยพี่
ต้นตัวมัน
อะไรพี่จะมาค้นตัวอะไรของผมนี่ไม่ได้ สิทธิของผม
นี่ไง นี่ไงหลักฐาน
ไม่ ไม่ใช่ผมไม่ได้เล่นอะไรนี่สล็อตไทยนี่
ไม่เล่นอะไรคาตาขนาดนี้น้อง
ตลอดสิ
ไม่ใช
ไปเลย
่
ไปเดี๋ยวไปหาพนักงานสอบสวน
โอ้อะไรของพี่เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกพ่อผมจัดการเลย
พ่อเองใหญ่แค่ไหนวะ ก็ใหญ่อยู่
ก็ใหญ่เหรอพ่อผมเป็นกำนันอ่ะ
โดนข้อหาอะไรมา
ครับรองสารวัตร คนนี้เป็นผู้ต้องหาที่ได้รับการแจ้งมาว่าเล่นการพนันออนไลน์ครับ
เรารู้ไหมว่าเราทำผิดข้อหาอะไร
ผมไม่รู้ครับ
ตามพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มาตราที่ สิบสอง ผู้ใดเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่น ผู้นั้นมีความผิดต้องรับโทษปรับตั้งแต่ ห้าร้อย บาทถึง ห้าพัน บาท หรือจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ
เดี๋ยวนี้ข่าวสารมีแต่การพนันเนาะว่าไงเรื่อง
ครับ ทีนี้มันเข้าถึงง่ายครับกำนัน
ไอ้ห่าลูกข้ามันก็เล่นเนี่ยเขาบอกให้เลิกเล่นเลิกเล่นมันก็เล่นไม่เลิก
ธรรมดาครับวัยรุ่น
เฮ้อเด็กสมัยนี้เนาะ
กำนัน กำนัน
มีธุระอะไร
มีเรื่องจะบอกกับกำนัน
เอ็งมีเรื่องอะไรมาปรึกษาข้าวะ
กำนันนกครับ ลูกกำนันถูกจับครับ
หา ลูกค้าถูกจับเหรอมันถูกจับข้อหาอะไรวะ
พนันออนไลน์ครับกำนัน
ไอ้เลี่ยมเอารถออกไปโรงพักกับกู
ครับนาย
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกนนทชาทองลา ตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรป่าสัก ยินดีให้บริการครับ ลมอะไรหอบกำนันมาที่นี่ครับ
ก็เรื่องลูกชายข้าดิมันโดนจับอีกแล้วเนี่ย เขาบอกให้มันเลิกเล่นการพนันมันก็ไม่เลิกเล่น ผู้กองมีวิธีช่วยมันบ้างไหม
มันก็พอจะมีวิธีอยู่ครับ แต่มันต้องใช้
เลี่ยมเอาเงินมาดิ
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับกำนัน แต่ผ้าที่คอกำนันสวยดีนะครับ หลวงพ่ออะไรครับ
อ๋อเนี่ย หลวงพ่ออั้นวัดบางมะนาวหวาน
ถ้าได้สักองค์งานก็คงจะไวกว่านี้ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ กำนัน
ฝากด้วยนะครับผู้กอง
เฮ้ย ทำอะไรกันวะ ฮัลโหล สิบตรีทีมเหรอ เข้ามาพบผมหน่อย ตอนนี้เลย
ครับ รับทราบครับ
ครับ
เชิญนั่งก่อนครับ ตอนนี้มีการทุจริตขึ้นเกิดขึ้นในองค์กรของเรา
ครับ รับทราบครับ
ผมให้เวลาคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการตามจับตัวคนนี้มา
ได้ครับ ครับผู้กองผู้กองถูกจับแล้วในข้อหาเรียกรับสินบนนะครับ
เฮ้ย ไอ้เลี่ยม มึงไปตามไอ้ขแมลูกชายกูมาหน่อยดิ กูมีเรื่องจะคุยกับมันวะ
ทำไร เดี๋ยว นายมีเรื่องจะคุยด้วย
ครับพี่ โอเคครับ ไป
พ่อดีครับมีเรื่องอะไรจะคุยกับผมครับ
นั่งนี่เลย
ครับ
กูบอกมึงหลายครั้งหลายหนแหละว่าให้มึงเลิกเล่นการพนันนะ
เล่นไม่ได้พ่อ
กูว่าหมดกับมึงไปเท่าไหร่แล้ว ฮะ
ผมจะเล่นครั้งสุดท้ายแล้วครับ
กูช่วยมึงมาตั้งหลายรอบแล้วทำไมมึงไม่เลิกเล่น
นี่ครั้งสุดท้ายเลยจริงๆครับพ่อ
ถ้ามึงไม่เลิกเล่นอีกนะกูจะตัดพ่อตัดลูกกับมึง
ครับ
ไอ้ลูกเวร ไอ้เลี่ยม มึงดูแลมันด้วย
เปิดประตูด้วยครับถ้าคุณไม่เปิดประตูผมจะพังประตูเข้าไป
เนี่ยครับกำนันมีตำรวจมาครับ
ฮะตำรวจมาเลย
ใช่ครับ
เอาไงดีวะ
ไป
เอาลง เอาลง
ยกมือครับกำนัน วาง
อาวุธหมอบลง หมอบลง มือไขว้หลัง มือไขว้หลังวะ หมอบลง
โอเคตัดเลย ยกมือขึ้นครับ กำนันเป็น ผู้ต้องหาในหมายจับในคดี ติดสินบนเจ้าพนักงานนะครับ พวกผมขอเชิญตัวกำนันไปที่สภ.ป่าสักนะครับ จับกุญแจมือครับ ไป นะครับเชิญครับ อันนี้ต้องเอาให้หนักใช้อาวุธเหรอ ไป ตัวตัวดูตีเด็กข้างเหรอ
เจ้าหยุดจับ
ลง เอาลงไป